อ smoked salmon แล้วนะคะ คือไม่อยากกินแล้ว เพราะว่ามันเลี่ยนนะ texture มันจะเลี่ยนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่แอนจะเดินไปเพื่อบอกเขาว่าคุณเชฟคะช่วยทอดให้หน่อยได้ไหม มันจะเป็นอะไรที่แปลกมากเลย เพราะว่าเชื่อว่าเขาคงไม่เจอใครมาขอให้แบบทอดแซลมอนให้นึกออกใช่ไหม แต่เดี๋ยวเราจะไปทำกันเพราะว่าเราต้องอยู่ให้ได้ค่ะ เราต้องรอด เราต้องได้กิน Excuse me, can you do me a huge favor? Can you fry it up for me? Because I don't eat smoked salmon. So that's perfect. Thank you so much. You saved my life. สำเร็จได้กินแซลมอนทอดแล้ว เห็นไหมทุกคน ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษได้นะ คือไปที่ไหนเราก็รอด และถ้าอยากพูดให้ได้แบบเลิศเลิศจัดเลยค่ะ เซตหนังสือสนทนาครูพี่แอนสี่เล่ม เซตสนทนาสี่เล่มโดยครูพี่แอน รวบรวมทุกหัวข้อที่ฝรั่งใช้จริงในชีวิตประจำวัน แต่ตำราเรียนไม่มีสอน ไม่ว่าจะเป็น real life English ภาษาอังกฤษแบบ real life ที่ฝรั่งพูดกันจริง ๆ ในชีวิตประจำวัน Insights English เล่มนี้บอกเลยว่ารวบรวมวลีสั้นๆ ที่แปลตรงตัวไม่ได้ และเล่ม Talk Like ฝรั่งเล่มนี้คือรวมสำนวนเก๋ๆ ถ้าเธอพูดได้แล้วก็เธอจะเหมือนฝรั่งมาเอง Let's Talk รวมกว่า พันสามร้อย ประโยคภาษาอังกฤษที่ฝรั่งใช้จริงในกว่า ยี่สิบห้า สถานการณ์ เรียกได้ว่าเซตเดียวครบจบทุกสถานการณ์ ทุกจุดประสงค์ในการใช้พูดอังกฤษได้มั่นใจ ไม่ต้องอายฝรั่งอย่างแน่นอน ในราคาหลักร้อยเท่านั้น ใครสนใจรีบกดสั่งซื้อในตะกร้าส้มตอนนี้เท่านั้น เพื่อรับของแถมเป็นคอร์สเรียนประกอบไปเลยอีก สี่ คอร์สสอนโดยครูพี่แอน และครูฝรั่งเจ้าของภาษาทุกคอร์สเรียนได้ตลอดชีพ ทุกคนต้องรีบกดสั่งซื้อในตะกร้าส้มของคลิปนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าของแถมเยอะมาก แต่ต้องกดซื้อในคลิปนี้จ้าตะกร้าส้ม อยากกินอะไรก็ได้กินไปที่ไหนก็เอาตัวรอดได้ ถ้าอ่านเซตหนังสือสนทนาของครูพี่แอนนี่ได้กินแล้วเห็นไหม